สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นหรือว่ามีราคาของมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะนำมาแนะนำนะครับให้กับทุกท่านได้ซื้อไปใช้งานกัน มือถือรุ่นนี้มีความน่าสนใจในเรื่องของสเปคนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานต่างๆนั้น ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีมากๆสำหรับ Samsung Galaxy S21 FE 5G นะครับซึ่งราคาปัจจุบันในเดือนสิงหาคมนะครับต้องบอกว่าลดราคาลงมาค่อนข้างเยอะ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันนะครับให้กับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้งานโดยเฉพาะชื่นชอบในแบรนด์ Samsung นะครับก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคานะครับผมขอบอกสเปคนิดนึงนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S21 FE 5G รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.4 นิ้วนะครับจอภาพของเขาเป็นจอแบบ Dynamic AMOLED 2x 24 บิต ความละเอียดก็เป็นแบบ Full HD Plus เลยนะครับส่วนกล้องหลังให้มา 3 ตัว ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ มีเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto มาให้ กล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง 32 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ส่วนชิปการประมวลผลเป็น Samsung Exynos 1200 Octa Core ความเร็วประมาณ 2.84 GHz Android เป็นเวอร์ชัน12 นะครับ หน่วยความจำให้แรมมา8 GB ROM หรือว่าความจุมี 2 แบบนะครับ ก็คือ 128 แล้วก็ 256 GB แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ รุ่นนี้มีการเปิดตัวเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 5 สีนะครับ ราคาเปิดตัวตอนนั้น 22,900 บาทสำหรับความจุ 128 GB แต่ว่าราคาปัจจุบันนะครับ ซื้อได้ในราคาประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาทเท่านั้นสำหรับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ก็ต้องบอกว่าลดราคาลงมาเยอะมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy S21 FE 5G เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน ร้านนี้ขายโดยทาง Lazada Super iPhone นะครับ Samsung Galaxy S21 FE 5G นะครับ เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB จากราคาปกติ 16,900 ลดราคาเหลือเพียง 16,990 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB ขายโดยทาง Lazada Super iPhone เหมือนกันนะครับ มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ 22,900 ลดราคาเหลือ 14,980 บาท มีให้เลือก 4 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy S21 FE 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องศูนย์ไทยเคลียร์สต็อกนะครับ จากราคาปกติ 22,900 ลดราคาเหลือเพียง 13,380 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ เป็นสีม่วงสีดำแล้วก็สีเขียว วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ แล้วก็มีประกันให้ด้วย นี่เป็นราคาจากทางด้านแอป Lazada นะครับสำหรับการสั่งซื้อ Samsung Galaxy S21 FE 5G นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 13,000 บาทเท่านั้น ท่านชอบร้านไหนนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม ดูรีวิวการสั่งซื้อเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ ซึ่งลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ เครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S21 FE 5G เป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB นะครับ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์1ปี ราคาเริ่มต้นที่ 15,600 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี มีให้เลือก 2 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ Samsung Galaxy S21 FE 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องศูนย์ไทยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 14,500 ถึง 14,950 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับ Samsung Galaxy S21 FE 5G เป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB ขายโดยทาง Shopee Super T-Phone 1234 นะครับ จากราคาปกติ 22,900 บาท ลดราคาเหลือ 14,890 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับสำหรับสีมีเหลือ 3 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อกันได้ โอเคนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับ Samsung Galaxy S21 FE 5G นะครับจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นำมาเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นทางเลือกให้หลายร้านเลยนะครับ ท่านชอบของร้านไหน ก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนซื้อได้เลยนะครับ ซึ่งลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee ก็อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าค่ายมือถือค่ายไหนลดราคาให้เยอะที่สุดสำหรับ Samsung Galaxy S21 FE 5G ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy S21 FE 5G นะครับสำหรับรุ่น RAM 8 ROM 128 GB โปรโมชั่นลดราคาพิเศษในเดือนสิงหาคมนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 8,900 บาทเท่านั้น เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 1,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 12,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 13,900 ค่าเน็ตล่วงหน้าเพียงแค่ 120 บาทนะครับ ซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ราคานี้เป็นโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ หรือว่าลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไป จะซื้อได้ราคา 8,900 บาท ส่วนถ้าอยากจะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องย้ายค่ายมาใช้ dtac รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 ก็จะเหลือเพียงแค่ประมาณ 7,400 บาทเท่านั้นนะครับ นี่เป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB ส่วนถ้าเป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB นะครับสำหรับคนที่ชอบความจุเยอะ แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ โปรโมชั่นลดราคาพิเศษล่าสุด ซื้อได้ที่ราคา 1,900 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 12,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 14,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 นะครับ แล้วก็โปรสุดท้ายรายเดือนถูกที่สุดนะครับ เดือนละ 699 ซื้อได้ที่ราคา 15,900 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าเพียงแค่ 120 บาทนะครับ ซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ เป็นโปร dtac สบายเปย์สามารถผ่อน 0% ได้เลย หรือว่าถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิม ก็รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 บาท นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy S21 FE 5G จากทางด้านค่าย dtac นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นของค่าย AIS Samsung Galaxy S21 FE 5G นะครับ ซื้อได้ราคาเริ่มต้นเท่ากันกับ dtac เลยก็คือ 8,900 บาท แต่ว่าเป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB นะครับ อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ย้ายค่ายมาใช้ AIS นะครับ รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาท ก็จะเหลือเพียงแค่ 7,900 บาทเท่านั้นสำหรับ Samsung Galaxy S21 FE 5G RAM 8 ROM 256 GB จากทางด้านค่าย AIS นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับค่าย True Move H ตอนนี้มีเหลือเฉพาะรุ่น Galaxy S21 5G เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีขาย 2 ความจุก็คือ 128 GB แล้วก็ 256 GB มีให้เลือก 3 สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 17,900 โปรโมชั่นเน็ตรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 16,900 บาทนะครับ ซึ่งรายละเอียดของโปรเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกดังนี้ แบบแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1599 นะครับซื้อได้ที่ราคา 16,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท สัญญา 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทร 800 นาที โปร 1399 ซื้อได้ที่ราคา 17,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับค่าโทร 600 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 19,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 บาทนะครับสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรให้มาทั้งหมด 400 นาที โทรไม่อั้นในเครือข่าย 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ซึ่งท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ Samsung Galaxy S21 FE 5G นะครับ ซึ่งวันนี้ผมนำทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ